สวัสดีจ้า บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับค่ะบ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะพี่น้อง วันนี้ประดมพาพี่น้องมาเที่ยว ทุ่งดอกไม้นานาพันธุ์ที่สนามกีฬาทุ่งบูรพาค่ะพี่น้อง ทุ่งบูรพาเป็น สนามกีฬา อยู่ที่ตำบลหนองขอนอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ทุ่งดอกไม้นานาพันธุ์เพิ่นจัดไว้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ให้พี่น้องเฮาได้มา เที่ยวมาชมมาเช็คอินถ่ายภาพสวยๆงามๆ ถ้าท่านใดผ่านไปผ่านมากะเชิญแวะเที่ยวเด้อค่ะ ทุ่งดอกไม้นานาพันธุ์ที่สนามกีฬาทุ่งบูรพาค่ะตำบลหนองขอนอำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายค่ะโดยเฉพาะในวันหยุด อันนี้เป็นวันธรรมดาที่กลุ่มของประดมมาเที่ยวค่ะ บ่ค่อยมีคนปานใด ถ้าวันหยุดนี่คนจะหลาย มีดอกไม้หลายชนิดค่ะ ดอกไม้กำลังเริ่มบานค่ะพี่น้อง เริ่มบานเริ่มงาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้บ้านพยุงวงศ์มาตลอดค่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วพอใจชอบใจกดไลค์กด Subscribe ให้บ้านพยุงวงศ์ได้เด้อค่ะพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ จากบ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า